ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ถอนเงินในแอป Golden Puppy ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าอยากลองเล่นแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งแอปนี้นะครับไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แอปนี้นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการผสมนะครับ เลขหนึ่งก็อยู่กับเลขหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านใต้มันก็จะบอกอยู่นะครับ เลขหนึ่งก็อยู่กับเลขหนึ่งนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเด้งเข้าโฆษณาให้เรานะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โฆษณาก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับ กดรีได้เลยนะครับ รอก่อนแป๊บนะครับ กดรีตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ กดกากบาทออกได้เลยนะครับ ฉันรู้ว่านะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อเริ่มเพื่อเพิ่มนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับเลเวล4นะครับ กดมาใส่กันอีกนะครับ ก็จะเป็นเลเวล5นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการหาเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญตัวนี้สามารถหาเป็นเงินได้จริงนะครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ1บาทนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเปิดตัวนี้หนึ่งทีเลยนะถ้าเพื่อนๆเปิดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญมานะครับ ประมาณ 14-15นะครับ มันก็จะถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ100เหรียญนะครับ เท่ากับ1บาทนะครับ ก็จะถือว่าใช้เยอะเหมือนกันนะครับ10บาทนะครับ ใช้ 1,000 เหรียญนะครับ โฆษณาใกล้จะจบแล้วนะครับ เหลือแป๊บเดียวนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ กดกากบาทออกได้เลยนะครับ มันก็จะเปิดให้เราเองเลยนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งครับ เน็ตผมก็อาจจะช้านิดนึงครับ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับ 14 เหรียญครับ ก็จะถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ การถอนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าเงินออกตรงนี้หนึ่งที่เลยนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตผมก็อาจจะช้าๆนิดนึงนะครับ การถอนก็จะอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะถอนอันไหนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 100 เหรียญนะครับ ก็จะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถถอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองถอนดูนะครับว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ1บาท ถอนสูงสุด 3,000 บาทนะครับ ถอนใช้เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 1 บาท 1 บาทนะครับ แต่ว่าต้องเช็คอินหรือว่าดูโฆษณา 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้ 10 บาท แล้วก็ตัวนี้จะต้องเช็คอิน 2 วันนะครับ ไม่ใช่นะครับ2ครั้งนะครับ ถึงจะสามารถถอนตัวนี้ได้นะครับ แต่ละอันนะครับสามารถถอนได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ตัว 3,000 บาทนี้นะครับ ใช้ประมาณ 300,000 ประมาณ 300,000 กว่าๆนี่นะครับ ก็จะถือว่าใช้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการถอน 3,000 บาทนะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครเล่นใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถถอนแบบผู้ใช้ใหม่ได้เลยนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนนะครับก็สามารถกดตรงผู้ใช้ใหม่ได้เลยนะครับ กดถอนตรงนี้หนึ่งที่นะครับสีเขียวนะครับ มันก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กด คลิกที่นี่เพื่อแก้ไขนะครับ กดตรงนี้หนึ่งที่นะครับให้เพื่อนๆใส่เบอร์บัญชี wallet ของเราไป ถ้าเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดบันทึกตรงนี้หนึ่งทีเลยนะครับ ก็กดส่งใบสมัครตรงนี้หนึ่งทีเลยนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตผมก็อาจจะช้าๆหน่อยครับ กดยืนยันนะครับ มาดูกันว่าเงินจะเข้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ 18 นาฬิกานะครับ 42 นะครับ มาดูกันว่าเงินจะเข้าไวหรือเปล่านะครับ เฮ้ยทุกคนเกมนี้สามารถถอนเงินได้จริงนะครับ ไม่ถึง 1 นาทีเกมนี้ก็จะสามารถถอนเงินได้แล้วนะครับ ก็จะถือว่าแอปนี้สามารถโอนเงินได้จริง เข้าจริงนะครับ สามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะถ้าใครสนใจหรือว่าอยากลองเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ